ตามเพื่อนไปทำงานครับ EP แรกครับ พี่ชายสุดที่รักครับวันนี้พี่โจ๊กไปไหน
วันนี้มีเล่น Stand-up Comedy ครับที่ร้านลาบกรุง
อ่าแล้วไม่เป็นร้านลาบอะพี่
นั่นน่ะดิ ช่วงนี้ทองเขากำลัง
อ่า
กำลังมา
อ่า
นี่ผมก็มีล็อกเก็ตบารมีโจ๊กนะฮะ
ครับผม
ล้อมเพชร
ล้อมเพชรเพชรอะไรฮะ
เพชรย้อม
อ่า
เอาเข้าจริงนะ คนดีลงานเนี่ย
ครับ
โทรมาว่าไปเล่นลาบกรุงไหมวันที่เท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวผมดูคิวก่อนนะว่าผมเออว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ผ่านไปสามวันโปสเตอร์กูขึ้นกูยังไม่บอกเลยว่ากูว่างหรือเปล่า
เพราะอะไรก่อนดีกว่าประโยชน์ของการที่เราได้เขียนบทไว้ก่อนเตรียมตัวแบบนี้ไว้ก่อนมันมีข้อดียังไงบ้างพี่
มันจะต้องรู้ว่าวิธีการที่เราจะเล่นแล้วก็มุมมองที่เราจะนำเสนอ
ครับ อ่า
ยังไงมากกว่าอะไรประมาณนี้
ฉะนั้นการเขียนบทเนี่ยมันต้องเขียนเป็นคำเลยไหมหรือเขียนเป็น bullet เฉยๆใน การไกด์อ่าไม่
bullet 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 ซัมบารูโอ้นี่มันพูดถึงเผ่าฉันนี่เนี่ยมันแปลว่าอะไรภาษาอะไร
อ่า แปลว่าอะไร
ขอเสียงปรบมือให้กับโจ๊กไอศครีม
มีเติมมาอะไรนิดหน่อยอะเติมเติมอะไรนะโอ้เรื่องสิมหาเรบะ หมันเขี้ยวเขาจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอองค์มนเทพองค์เทวาให้สถิตมาดูคนนี้ได้หรือไม่
เขาจริงๆเขาเราเล่นสี่สิบห้านาทีวันนี้เราใส่ไปเท่าไหร่เท่าไหร่ชั่วโมงครึ่ง
มันดีอยู่แล้วผมอยากให้พี่เกินไปจนถึงตีห้าเลยมันเป็นผลประโยชน์ต่อผม
Ladies and gentlemen.